ต้นมันก็ตายแล้วดิ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาละ ดูนั่นน่ะมันเจ้า แปดเก้าแล้วนะ
เอออาจารย์มาเอออาจารย์
ยายฉันมา
สิบหก
โอเค
หกดอกธูปสิบหกดอกนะ
ทำไมใจเป็นแบบนี้
ก็ยังว่าจะของสาธุ
สาธุ
เทพยดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
ทั้งสิบหกช่องฟ้า
ทั้งสิบหกช่องฟ้า
สิบห้าแผ่นดิน
สิบห้าแผ่นดิน
ไม่ได้มาลบหลู่
ไม่ได้มาลบหลู่
เพียงแต่
เพียงแต่
มาจุดธูป
มาจุดธูป
บอกกล่าว
บอกกล่าว
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
ให้เป็นสักขีพยาน
ให้เป็นสักขีพยาน
ข้าน้อยทั้งหลาย
ข้าน้อยทั้งหลาย
มาเพียงแต่ขอทูออกขอโชคขอลาภ
เพียงแต่มาขอโชคขอลาภ
ขอจงสำเร็จขอจงสมหวัง
สมหวัง
อยู่ไม่ได้หรอกจวนต้องพาไปแต่
สาธุสาธุสาธุเด้อขอโชคขอลาภเด้อลูกหลาน
กดหากันไป
เอามานี่แล้วก่อนเอามานี่แล้ว
สาธุเด้อออกมานี่เลยเด้อแม่ตานี่
ตรงนู้นเลยใช่ไหมเออคนว่าอะไรคนบอก
ไม่ไป
หนูเห็นแล้วขนลุกแรงมากขนลุกแรงมาก
เอาบอกบอก เอาแป้งให้อีกเอาแป้งให้อีก
เห็นชัดไหม
สาม สามอะไร
มีอะไรอีกลูกน้องใหม่เอ้ยมีอะไรอีกปูมีอะไรอีกปู
สามอะไรอีก ปูปู ฮะ สาม
ถูกแล้วถูกแล้วใช่เลย
สามห้า
ใช่เลยเห็นแล้ว
สามห้า
สามห้าเห็นแล้ว
ใช
อืม
่
เห็นเหมือนกัน อ้าวถูกต้องถูกต้อง
สามห้าแป
ใช่แล้วใช่แล้ว
ด สามห้าแปด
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 สาม
ใช่แล้วสาธุ
สามห้าแปด
ห้า
เออ สาธุสาธุ
แปด
ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ สาธุ
เออ ขอโชคขอลาภ ออกมาจังที่เห็นเด้อ
โอ้ย ไอ้สาธุไอ้เป็นไปดังตัวที่เห็นเด้อเดี๋ยว จะ นั่นให้ยายจวนพาไปหาปู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยละจะไปกันนี่ละ
พอพอแต่งแต่งเห็นยัง สามแล้ว พอเสร็จแล้วเดี๋ยวพอเขาถอยแล้วเราก็จะรู้สึกไม่เป็น
เป็นไรไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นอะไรแล้ว
ห้า
สามสามห้าเหรอ
ห้าตัวบักเมิ่งเกิ้ง
โอ้ยตัวกับหวยทุกที่เลย
ฮะ สามสามห้าใช่ไหม
ญาติที่เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารน่ะค่ะ เขาโทรไปแจ้งอะค่ะ ก็เลยลองมาดู ไม่ ไม่ได้คิดอะไรทีแรกค่ะ ก็ไม่ได้รู้ว่าอะไร คือบอกแค่ว่า เออ มาดูต้นกล้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย มันออกแบบต้นมันตายแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไรมาเฉย ๆ ค่ะ อืม แต่พอมาถึง ก้าวมาถึงบริเวณ แค่บริเวณหน้าร้านน่ะค่ะ คือมีอาการแบบ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว อ่อนแรง คือแบบมือไม้ขาไม่มีแรงเลยค่ะ แล้วก็ตอนที่ไปลูบแป้งค่ะ คือ ร้องไห้หนักมาก ไม่รู้ว่าร้องทำไม คือกั้น กั้นไม่อยู่ เหมือนอาการตอนที่ไปไหว้ปู่ศรีสุทโธเลยอะค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็มีกล้วยแปลกๆ เคยเห็นสองครั้งแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ
อืม
ก็เคยได้โชคได้ลาภมาก่อน หน้านี้
อืม
ค่ะ
อยู่บ้านนี้ใช่ไหมครับ
อยู่ที่บ้านนี้อะค่ะ
อืม
ทีนี้ลูกค้าเขามากินอาหารที่ร้าน เขาก็เห็นต้นนี้ก็เลยมาขอโชคขอลาภวันนี้ก็มาทำพิธีขอโชคขอลาภเผื่อจะได้โชคได้ลาภ อีกครั้ง
อืม อืม แล้วนี่เจอเลขอะไรครับ
วันนี้ เจอเลขสามห้าแปด
อืมแล้วเลขธูป
ค่ะ แต่ทีนี้มาจุดธูปเลขสาม สามห้า
สามสามห้า
อ๋อ
คิดว่าน่าจะได้โชคได้ลาภ
อืม
เพราะว่ามันไม่เคยมีแบบนี้ไงคะ
อืม
มันเป็นมันก็แปลกอะค่ะ เพราะไม่เคยเห็น
ดูแล้วลักษณะเหมือนอะไร
ดูแล้วเหมือน จะเป็นเหมือนพญานาคนะคะเหมือนดอกบัวปีอะคล้ายๆดอกบัว
เหมือนดอกบัว โอ้ยยุงกัดหลัง
อืม ต้นต้นตายแล้วใช่ไหม
ต้นตายแล้วไม่ไม่มีใบค่ะ
อืม
เป็นต้นนี้ไปเฉย
อืม